เดี๋ยวสองตัวล่างให้เพราะว่างวดวงหนึ่งมันเขาอยู่กันสั้นกับไปพิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
งวดวังงวดวังผ่านเขาอยู่บ่
เขา
อ๋อเพราะว่าเซียนให้แต่บนเนาะ
ให้บนวงหนึ่งนั่นบ่ได้ถามเอาล่างเด้
ให้แต่บน โอ้เป็นจั่งซั้นตัวนี้เป็นนำ YouTube บ่ถามเนาะ
เพราะว่าเซียนจะบ่บ่คำนวณพร้อมกัน
จ้า
จ้ะ
อืม
เพิ่นจะให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างคันให้ร่วมกันก็สิว่าเป็นเลขหลายโต
จ้า
เพิ่นก็เลยต้องแยกให้แม่นบ่ค่ะงวดก่อนเข้าตัวใดค่ะเซียน
เขาสี่สองเนี่ย
ตรงๆเลยบ่ค่ะ
ตรงตรงสี่สองเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แนวทางบนเซียนรุ่นปล่อยออกไปแล้วเนาะค่ะบัดนี้เหลือชุดล่างกับมีแม่นบ่ค่ะ
ว่าไปแล้วอืม มีสุดล่างอืม
จะมีชุดล่างด้วย เดี๋ยวเฮากลับมาตามต่อชุดล่างอ่ะ
งวด นี่ซะ ล่อง
เงยหน้าแหน่
เซียนหวัดดี
ล่อง
เซียน
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เลขชุดบนปล่อยไปแล้วเนาะค่ะ
ไว้ไปแล้ว
เหลือชุดล่างแม่นบ่ค่ะเพราะว่าของเซียนนี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ค่ะ
สุดล่าง ล่าง
อ๋อ
กันบนล่างนิดหน่อยอะละ
อ๋อแต่ว่าก็ให้นักคันว่าชุดบนก็นักบน
อืม นะฮะชุดบนก็นักบน
ชุดล่างก็นักล่างแต่ว่าก็บนล่างไว้กับ
นักล่าง บนล่างไว้กันหลุด
กัน มันเคยบนเคยให้บนแล้วก็ออกล่างบ่ค่ะ
เคยอยู่
อ๋อก็เลยต้องกันไว้เนาะ
ต้องกันไว้
แต่ว่าตามสถิติของเซียน ชุดบนกับชุดล่าง ชุดใดมันสิเดินดีกว่ากันจ้ะ
ปกติเคยเฮ็ดเฮ็ดแต่สูตรบน
อืมชุดบน
แต่เคยถือมาหลายเทียนสามตัวเขา
ถนัดบนแม่นบ่เซียน
ก็ถนัดบนเพราะว่า
ถนัดบนเนาะ
บนสิเดินดี
บนนี้เฮ็ดเฮ็ดมาโดนปีแล้วบนน่ะ
ค่ะ
จ้ะ
เฮ็ดมาแต่ลง YouTube ที่แรกได้จักปีแล้วเหรอฮะจักปีแล้วเหรอฮะ
บ่แม่นสองสามปี
อ่าสองปีสามปีแล้วล่ะกลับหายไปพักหนึ่ง
อืม อืมให้ไปพักหนึง
จ้ะก็ได้กลับมาอีกครั้งสามตัวแตกเลยนะคะอ่าในคลิปนี้เซียนรุ่นบอกว่าจะเอาสองตัวล่างให้แม่นบ่
สิเอาสองตัวล่างให้เพราะว่างวดวงหนึ่งมันเขาอยู่กันสั้นกับไปพิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
งวดวังงวดวังผ่านเขาอยู่บ่
เขา
อ๋อเพราะว่าเซียนให้แต่บนเนาะ
ให้บนวงหนึ่งนั่นบ่ได้ถามเอาล่างเด้
ให้แต่บน โอ้เป็นจั่งซั้นตัวนี้เป็นนำ YouTube บ่ถามเนาะ
เพราะว่าเซียนจะบ่บ่คำนวณพร้อมกัน
จ้า
จ้ะ
อืม
เพิ่นจะให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างคันให้ร่วมกันก็สิว่าเป็นเลขหลายโต
จ้า
เพิ่นก็เลยต้องแยกให้แม่นบ่ค่ะงวดก่อนเข้าตัวใดค่ะเซียน
เขาสี่สองเนี่ย
ตรงๆเลยบ่ค่ะ
ตรงตรงสี่สองเนี่ย
ปาด
อุ้ยคือแม่นแท้
เสียดายเด้เนาะ
ส่วนมากเลขของเซียนรุ่นนี่คันเข้าคือเข้าตัวตรง
เขาตรง
เอาเขียนให้แน่เซียน
น้อยที่สิเข้าตัวกลับเนาะค่ะ
แม่น
เขียนวันที่พร้อมนั่นล่ะข่อยห้องไว้แล้ว
อ่า เดี๋ยวให้เซียนเขียนให้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวรอนะคะ อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ ชุดบนเราได้ไปแล้ว เหลือชุดล่างนะคะ
เพราะว่าวังหนึ่งมันเดือนสามกับสองเด้อมันก็สองมาเข้าล่างเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่วังหนึ่ง
ชุดสองตัวล่าง เขียนวันที่ให้นำแน่
วันที่สิบหก
เขียนเซียนรุ่นให้น้ำแน่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิบ่รู้ว่าเป็นไผ
วันนี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างก็ได้เซียนรุ่น
จ้ะ
เดี๋ยวเรารอชุด
ชุดสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาสี่สองเขาตรงๆว่าสั่นแต่ว่าเราแห่งบ่ได้บอกว่า YouTube บ่ถามเอาว่าสั่น
โอ้น่ารัดมานี่บ่ถามตอนนี้
โอ้ยเป็นความผิดของข่อยนี่ละบ่ได้ถามเอา แต่ว่าได้สามตัวแล้วข้อยก็ดีใจแล้วเนาะ
เนาะ
อืม
ตรงๆพร้อมติ
แมน
เอาไปซ่อมเบิ่งก็ได้
ค่ะ
อืม
ล่างวิ่งมีวิ่งบ่เซียน
อืมถ้าอยาก มีเจ็ด
โอ้วิ่งล่างนี่เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะนี่ละมันจังคอยบ่ได้เสียดายบ่ต้องคันนิ่งว่า เอาตัวหนึ่งเดียวตัวหนึ่ง
ตามใจเซียนเด้อนี่
อันนี้
ตามใจเซียน
อืม
วงตามใจเซียน
อ้างตามใจเซียน
เออเอานี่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 เอานี่แต้ม
แต่ถ้า FC มักคู่ใด
มาคู่ใดก็เอานะ
ก็เอาได้ แต่ว่าในสี่คู่ที่จับให้นี่ละเนาะ
แม่น
หรือว่าจะรูดเจ็ดตัวเดียวนั่นก็รูดตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้าไล่เลยแม่นบ่ค่ะ
ก็อืมอืมก็สิวิ่งอืม
ตับบ่เซียน
เนี่ย จับน้ำหน่อยจังหน่อย
มันสิตับแตกติ
อืมจับแตกสิว่าบ่บ่ได้ทุนขึ้นอีกแล้วสิว่าอีกแล้ว
ซื้อเซียน เขียนชื่อซื้อให้นะเอาสีเบอร์โทรพร้อมพุ่นแล้ว
เนี่ย
นั่นละเขียนให้
อย่าเขียนใหญ่มันสีบ่พอเออเซียนลุนแล้วก็เบอร์โทรโอ้รุ่นเขียนจั่งซี้บ่รุ่น
อืม เอาเขียนผิดตินี่
น่ารุนพุ่นเด้เซียนรุ่น
เขียนจั่งใดก็อ่านได้คือเก่าหั่นน่ะ
เนาะ
โทร
ว่าแต่เป็นเซียนรุ่นเนาะว่าแต่อ่านเป็นรุ่นปัว
อืม
ว่า
มี LINE บ่มี LINE บ่เป็นเบอร์ LINE ได้บ่นี่
เฮ็ดบ่เป็นเนี่ย
เล่นได้ว่าเป็น
เอาโทรเอานี่ล่ะ
โทรเอาจ้า ให้เพิ่นรับจนใหม่รถ
คันมี LINE ใครดีเพิ่นก็จะ add มาโลดบ่ต้องรับนั่นแหมความหมาย
ครบ
แต่ว่าโทรศัพท์เพิ่นก็บ่ดีปานใดดอกถ่ายมาก็บ่
อืม
ค่ะ
อะ ได้แล้วเนาะจ้ะ
อ่าได้แล้วชุดสองตัวล่าง
อืมเอาไปซ่อมเบิ่งก็ได้
เซียนลุน
ค่ะ
บ่ซ่อมแล้วนำมันโหลดนี่แล้ว
เพราะเพราะเพราะว่าบางหนึ่งมันเข้าอยู่นะฮะมันเดินต่ออีกล่าง
ค่ะ นี่ เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ
อืมอืม
เพราะว่าชุดนี้ชุดสองตัว
ตามตัวล่าง
มีวิ่งเจ็ดเนาะค่ะ จับคู่มีสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดนะคะ อันนี้ก็วงให้สองคู่เพราะว่าอันนี้ตามใจเซียนว่าสันเซียนว่า
อันนี้เส้นมัก
สามเจ็ดกับเจ็ดห้าเนาะค่ะ
สูตรตามใจเซียนวิ่งเจ็ดจับคู่เด่นสามเจ็ดกับเจ็ดห้ารองเจ็ดหกเจ็ดแปดเซียนลุน โทรศูนย์หกสี่สามเก้าแปดห้าเจ็ดเก้าสี่ตัดตัดนั่น
โทษแล้ว
พอจะโชว์ทุกคนก็
ง่าย
อ่า
โทรปั๊บเลยแม่นบ่
จ้ะ
แนวทางของเซียนลุนนะคะ
โอ้ย
ว่าสิลอยเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าอีเกียไปอยืนมันไปดังอยู่พุ่น
งวดวัน ที่ 16 มิถุนายน 2567 อะ อันนี้เป็นชุดล่างเนาะ
แม่น
ชุดล่างให้ 7 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ให้มี 4 คู่ มี 3 7 7 6 7 8 7 5
อ่า เอาไปลองเบิ่งเพราะว่างวดบางหนึงมันเข้าอยู่
ค่ะ เน้นเน้น3 7 7 5 อันนี้คือเน้นตามใจเซียนนะคะ
ไป
FC อาจสิมัก7 6หรือ7 8
ไปลองเบิ่ง
กัดได้เนาะค่ะ
เพราะว่างวดบางหนึงมันเข้าอยู่งวดบางหนึงก็ไป
ค่ะ
งวดวังพานเนี่ยล่างกับเขาสี่
ลองเบิ่ง
ค่ะ
สองตรงๆแม่นบอเซียน
แม่นอยู่
อ่าสำหรับงวดนี้คืองวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ชุด 2 ตัวล่างเซียนลุนวิ่ง 7 จับคู่ 3 7 7 5 7 6 7 8 นะคะสี่คู่สี่หางเท่านั้นจ้าพี่น้อง
ก็หลายเนาะค่ะ
จ้าบ่หลายพอดีพองามบ่หลายบ่หน่อยจ้า
อันนี้เป็นเลขล่างแม่นบ่
สองตัวล่างค่ะ สองตัวล่างของเซียนลุนเด้อจ้าตัวเด็
พากันซื้อในเด้อตีไทยพี่น้องตี
ไม่ว่ากันซื้อในเรื่องละเออ
มาจังใดก่อนเซียน
ว่ากันซื้อไว้แน่ละสันดอก
มีแต่ทายหลายตี
อืม
ว่าพากันซื้อไว้แล้วแน่น่ะ ให้ซื้อตัวใดเดี๋ยวนี้
ก็ตัวนี่แหละเนาะตัวมาเอานี่แหละเนาะสิไปเอาใจ
ตัวใดครับ ตัวใดตัวเน้นๆน่ะ
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งห้านี่ละ
ตัวนี้แม่นบ่
แม่นสองตัวกันหนึ่งห้าศูนย์ห้านี่ละ
ล่างเด้บัดนี้
ล่างก็เจ็ดห้ากับสามเจ็ด
ตัวเน้น
อ๋อนี่
ตอนนี้ตัวก็ตามใจเสี้ยนมาก
บ่ต้องหลายเนาะค่ะ
ทั้งหลาย
สูตรตามใจเซียนแม่นบ่ซื้อสูตรเนาะ
แต่แล้วอืมแล้วแต่สิตั้งชื่อเอาแล้ว
คำนวณได้แล้วเต้
คำนวณได้แล้ว แล้วแต่สิไปเว่าเอา
ค่ะอะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนลุนงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ขอบคุณเซียนลุนหลาย ๆ จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ